สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้นะครับมาส่งงานนะครับคันนี้เป็น Toyota Vigo นะครับคันนี้ได้ทำการติดตั้งจากเราไปนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ Bi-vox เก้าจุดหนึ่ง Black Edition นะครับ พร้อมด้วย ballast Fast สิบ นะครับ พร้อมวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ Daylight Audi Style Run Flat นะครับ อ่า และ Devil Eye นะครับ ตาน้ำเงินนะครับ สตาร์ทรถครับ สตาร์ทรถขึ้นมานะครับ Daylight จะติดเลยนะครับ แต่เป็น Daylight Audi Style Run Flat นะครับ พร้อมตาน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ลูกค้าทำสวิตช์ปิดเปิดนะครับ สามารถปิดเปิดได้นะครับ ไฟหรี่ครับ เปิดขึ้นมานะครับ ไฟหรี่จะเป็นวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ นี่นะครับ เลี้ยวครับ ตัว Daylight ก็จะเป็นแบบ Turn Running นะครับ เลี้ยวอีกทีครับ โอเคครับ ปิดครับ ไปตามครับ คันนี้นะครับลูกค้าก็ติดตั้งกับทางร้านเราไปแล้วนะครับ เพื่อสะดวกในการใช้งานนะครับ วันนี้ลูกค้าเข้ามานะครับ อัปเกรดนะครับ เป็นตัวนะครับ มอเตอร์ตั้งระดับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถตั้งขึ้นลงจากในรถได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งไฟลงนะครับ อ่า นี่นะครับ เพื่อการสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ ของรถกระบะนะครับ สามารถตั้งไฟลงนะครับ แล้วก็ตั้งไฟขึ้นได้เลยนะครับ นี่นะครับ ทางร้านนะครับ รับติดตั้งนะครับ ตัวตั้งระดับ ระดับไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ นะครับ จะเป็นมอเตอร์แบบนี้นะครับ อ่า มอเตอร์ตั้งระดับไฟฟ้านะครับ มีทั้งหมดสิบระดับนะครับ มีตัวเลขห้าเลขนะครับ แต่มีทั้งหมดห้าอ่าทั้งหมดสิบคลิกนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ตัวตั้งระดับไฟฟ้าแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ อ่า โอเคครับ ขอบคุณครับ